สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแนมก็จะมาลองทำนะคะเป็นเค้กเลมอนสูตร healthy เลยก็คือไม่มีแป้งนะคะไม่น้ำตาลไม่นมไม่เนยนะคะส่วนประกอบหลักๆวันนี้นะคะก็จะเป็นนี่เลยค่ะเจ้าแป้งแอลมอนด์นะคะแล้วก็จะเป็น ตัวเด็ดของเขาเลยก็คือเลมอนนะคะนี่เลย สารให้ความหวานค่ะ นมแอลมอนด์นะคะ ไม่ยากเลยนะคะวันนี้นะคะก็คือหลักการง่ายๆเลยก็คือผสมของแห้งใส่กับของแห้งนะคะ ของแนมเนี่ยจะเติมเป็นเมล็ด flaxseed เข้าไปด้วยนะคะ จะเป็นเมล็ดแฟลกที่บดละเอียดแล้วนะคะเติมเข้าไปด้วยเพื่อที่จะให้ความมันมากขึ้นนะคะอันนี้ก็เพิ่มจากสูตรเขานะคะก็ผสมของแห้งนะคะใส่ลงไปในของแห้งแบบนี้ แล้วก็ผสมของเปียกใส่ลงไปในของเปียกนะคะในนี้ก็จะมีไข่ไก่2ใบนะคะแล้วก็มีนมแอลมอนด์นะคะมีผิวมะนาวแล้วก็สารให้ความหวานบวกกับน้ำมันมะพร้าวนะคะก็จะเป็นน้ำมันมะพร้าวตัวนี้1ช้อนชานะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวไปทำต่อเลย หลังจากที่เราผสมของแห้งนะคะใส่ลงไปในของแห้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะผสมของเปียกลงไปในของแห้งเลยนะคะนี่เลยค่ะก็จะมี ส่วนผสมต่างๆที่เป็นของเปียกนะคะใส่เข้าไปเลย ตัวนี้ระหว่างที่เราผสมนะคะถ้าเกิดว่ามันเหลวเกินไปนะคะให้เติมแป้งแอลมอนด์เพิ่มนะคะส่วนถ้าเกิดว่ามันข้นจนเกินไปนะคะใส่นมแอลมอนด์เพิ่มได้เลย เราก็จะทำการคนค่ะ ตัวนี้คิดว่าน่าจะพอดีนะคะกับสัดส่วน ก็จะได้เนื้อแบบนี้เลยเป็นเนื้อเค้กของเรานะคะ คนจนได้เนื้อเค้กแบบนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเตรียมไปอบค่ะ เราก็จะมาตักนะคะตัวเนื้อเค้กใส่พิมพ์เพื่อที่จะเอาเข้าเตาอบกันนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราก็จะเตรียมไปเข้าเตาอบกันแล้วนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกัน